สามเคล็ดลับ ทำอย่างไรให้เป็นที่ยอมรับและเป็นคนมีเสน่ห์ ข้อที่หนึ่ง เป็นคนที่คิดดี การที่เราเป็นทุกข์บางทีไม่ใช่เพราะคนอื่นหรอก แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเรานั่นเอง ที่แอบคิดไม่ดี อาจจะด้วยประสบการณ์ที่เราเคยเจอมา ที่เราเคยได้เห็น ได้ยิน ได้ฟัง จึงทำให้เราคิดไปเองต่างๆนานา ทั้งที่คนอื่นยังไม่ทันได้คิดอะไรกับเราเลย หากเราเป็นคนที่คิดดีทั้งกับตัวเองและก็กับผู้อื่น ก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เพราะไม่ต้องคอยมาระแวงว่าใครจะคิดยังไงกับเรา ข้อที่สอง พูดดี การที่เราเป็นคนพูดดีก็จะเป็นศรีแก่ปาก เมื่อเราพูดจาดี พูดจาไพเราะ น่าฟัง ไม่ว่าใครเมื่อใด ใครก็ตามที่ได้ยินได้ฟัง ก็อยากที่จะอยากฟังอีก ฟังแล้วฟังอีก ที่สำคัญไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไป คนแรกที่ได้ยินก็คือตัวเรา ทุกข้อความ ทุกเสียงที่เราเปล่งออกไปจะสะสมลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา ไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม สุดท้ายแล้ว มันจะสะท้อนผลลัพธ์ออกมาในชีวิตของคุณ ข้อที่สาม ทำดี หากเราเป็นคนที่ทำแต่ความดี และไม่ทำผิดศีลธรรม ไม่ว่าจะทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ก็ตาม ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน นอกจากคนอื่นจะมีความสุขแล้ว ตัวเราเองก็จะมีความสุขไปด้วย ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเรา จะทำไม่ดียังไงกับเรา ดังนั้นหากเราคิดดี พูดดี และทำดี เพียงแค่นี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ตรงไหน เมื่อไหร่ก็ตาม ก็จะมีแต่คนที่อยากจะพูดคุยกับเรา และอยากรู้จักกับเรามากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นสามเคล็ดลับดีๆ ที่ทำยังไง ให้เป็นที่ยอมรับและเป็นคนที่มีเสน่ห์ ขอให้ทุกคนจงโชคดีค่ะ และขอให้ทุกคนจงเชื่อว่า คุณคือคนที่มีเสน่ห์ และคุณก็คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ